สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องธอส.ขยายเวลาช่วยลูกหนี้เดิมเฟสสองถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกสี่ ค่ะ เรามาดูเงื่อนไขของเขากันเลยนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับลูกหนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.นะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด และอยู่ในมาตรการการช่วยเหลือของธอส.ด้วยค่ะ ซึ่งทางธอส.เขาได้เปิดรับลงทะเบียนพักชำระเงินต้นเฟสสอง ผ่านแอปพลิเคชัน GHB All แล้วนะคะ เป็นแอปพลิเคชันของธนาคารธอส.นั่นเองค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ ลูกค้าธอส.ที่อยู่ในมาตรการดังต่อไปนี้ค่ะ หากลงทะเบียนเฟสสองสำเร็จ ย้ำนะคะว่าหากลงทะเบียนเฟสสองสำเร็จ จะได้รับสิทธิ์ขยายระยะเวลาความช่วยเหลือถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หกสี่ ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย มาตรการที่หนึ่ง พักชำระเงินต้น สาม เดือน จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน สำหรับลูกค้าที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน สาม ล้านบาทนะคะ นี่คือมาตรการที่หนึ่งนะ ส่วนมาตรการที่สาม พักชำระเงินต้น สาม เดือน จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน โดยลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เท่ากับ สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ต่อมาค่ะ มาตรการที่ แปด และ แปดจุดห้า พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา สาม เดือนนะคะ และที่สำคัญค่ะ จะต้องเตรียมหลักฐานเพื่อยืนยันว่ายังมีผลกระทบทางรายได้จริงให้ธนาคารเขาพิจารณานะคะ อย่างเช่น สลิปเงินเดือน หนังสือรับรอง รับรองจากหน่วยงานต้นสังกัด หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นภาพถ่ายหรือ statement ก็ได้นะคะ ก็เป็น สาม สิ่งที่จะต้องเตรียมให้กับทางธนาคารเขาพิจารณานะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาใกล้บ้านค่ะ หรือว่าสอบถามไปที่ call center เบอร์นี้นะคะ ศูนย์สอง หกสี่ห้า เก้าพัน ค่ะ จำง่ายๆ ศูนย์สอง หกสี่ห้า เก้าพัน หรือสอบถาม inbox ไปที่ เอ่อ inbox ไปที่หน้าแฟนเพจของ Facebook ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชื่อแฟนเพจก็คือชื่อนี้เลย เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วย ไม่ใช่แปะลิงก์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์สิ แปะเอาไว้ ในเรื่องของชื่อของแฟนเพจของ Facebook ใต้ลิงก์เอาไว้ให้จะได้ดูง่ายนะคะ ใต้คลิปนะคะ แปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้ แล้วก็รวมไปถึง การ ที่จะ ฝ้ายจะแปะเอาไว้ให้ในเรื่องของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GHB All ของธนาคารธอสด้วยค่ะ จะได้ง่ายต่อการที่จะกดเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ นี่คือ หน้าตาของแอป GHB All ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ คือเจ้าแอปตัวนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดติดตั้ง ไว้ในสมาร์ทโฟนแล้วก็เข้าไปลงทะเบียนได้เลยนะคะ เรียกว่าเป็นการลงทะเบียนพักชำระหนี้ค่ะ ก็ยินดีด้วยสำหรับใครที่เป็นลูกหนี้ธอสอยู่ แล้วก็จะได้ขยายเวลาช่วยลูกหนี้เดิมเฟสสอง ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า หรือว่า สามสิบเอ็ด มกราคม หกสี่ นั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ